ก็สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับสู่มินนี่ครับกับเกม Rust นะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับโปร Rust นะครับบนเว็บไซต์บายโปรไทยนะครับ ก็เดี๋ยวนี้เนี่ยจะมาสอนการใช้งานนะครับ แล้วก็รีวิวให้ดูกันนะครับ บอกเลยว่าราคาโปร Rust เราถูกที่สุดในท้องตลาด แล้วก็ตัวโปรเนี่ยมีกระสุนติดตามมีอะไรที่เกรียนๆไปหมดเลย เดี๋ยววันนี้มารีวิว แล้วก็อธิบายให้คร่าวๆนะครับ ก็วันนี้ครับเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ ตัวโปรปกติแล้วก็ไม่โดนดักแบนนะสำหรับเกม Rust ไปดูวิธีการใช้งานกันเลยดีกว่านะครับ เมื่อคุณเช่าตัวโปรแกรมนะครับ คุณจะได้คีย์โปร Rust มานะ แล้วก็กดดาวน์โหลดตัวโปรแกรมจะได้ไฟล์สมุดแบบนี้นะ อันดับแรกนะครับ ก่อนที่คุณจะเล่นโปร Rust นะครับ อันดับแรกเลยนะครับทำการกดปุ่ม Windows ขึ้นมานะครับ แล้วเขียนว่าการป้องกันนะครับ หรือว่าคอมใครนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะ เขียน E X P L O I T ครับ ไอตัวนี้เลยนะครับ แต่ถ้าใครค้นหาไม่เจอนะครับ วิธีการเปิดไอตัวนี้เนี่ยนะครับ พิมพ์คำว่า Windows Defender ง่ายสุดเลยนะครับนะ เข้าไปที่ Windows Defender นะครับ เปิดความปลอดภัยของ Windows แล้วก็ไปที่การควบคุมแอปและเบราว์เซอร์นะครับนะ แล้วก็ตรงนี้ครับการตั้งค่าการป้องกันนะครับนะไอตัวนี้เลย เข้าไปปิด ซี เอฟ จี นะครับ ย้ำเลยนะ คือมันจะเลิกใช้ค่าเริ่มต้นนะครับ ก็ใครเล่นโปร Rust นะครับ คุณต้องเข้ามาตรงนี้แล้วทำการปิดตามค่าเริ่มต้น จากนั้นเนี่ยทำการ restart คอมหนึ่งรอบนะครับ ก็แล้วก็ใครที่เล่น Valorant นะครับนะ ถ้าคุณเลิกเล่นโปร Rust เนี่ย ก็ให้เข้ามาปรับใช้ค่าเริ่มต้นแบบเปิดเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ถ้าคุณจะเล่นโปร Rust เนี่ยต้องเข้าไปปิดก่อนนะครับนะ ไอ ซี เอฟ จี ตัวนี้นะครับนะ เออ แต่ถ้าปิดแล้วแล้วมึงไปเข้าเออ Valorant เนี่ย มันก็จะเล่น Valorant ไม่ได้นะ มึงต้องกลับมากดเปิดนะ ย้ำในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ใครที่เล่น Rust นะ ก็เข้ามาปิดตัวนี้แล้วรีเครื่องหนึ่งรอบนะครับ หลักๆเลย โอเคครับ เมื่อเราปิด restart เครื่องมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครับไปดูเรื่อง Antivirus Windows Defender นะครับ ก็คือ Antivirus ระบบนั่นเองนะครับ กดข้อมูลเพิ่มเติมเรียกใช้งานต่อไปนะครับ ก็เราจะแนบตัว Defender Control นะครับ ตัวปิด Antivirus แบบถาวรไป เมื่อเลิกใช้งานตัวโปรนะครับ เมื่อคุณเลิกเล่นโปรอะนะครับ คุณก็กด Enable เปิด Antivirus ได้ แต่ถ้าคุณเล่นโปรอยู่นะครับ ให้เข้ามากด Disable นะครับนะ ให้เป็นสีแดงแบบนี้นะครับนะ ปิดอะไรให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็เล่นโปรนะครับ แล้วก็ใครที่มีตัวเกม Valorant นะครับ ก็อยากจะแนะนำว่าให้ทำการกด path ขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วทำการกดคลิกขวาออก Vanguard ก่อนนะครับนะ ถ้าคุณไม่ออก Vanguard นะครับ โปรก็ run ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปครับทำการกดคลิกขวาที่แถบด้านล่างนะครับ แล้วก็ตัวจัดการงานนะครับ หรือว่า Task Manager นะครับ หรือว่า Trade Manager มันเรียกยังไงไม่รู้นะครับ ก็เปิด Task Manager ขึ้นมานะครับ ก็คือตัวเนี้ย วิธีการเปิดเนี่ยก็คือเนี่ยกดคลิกขวานะครับที่แถบตรงนี้ แล้วก็ตัวจัดการงาน ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเขียนว่า Task Manager นะครับ เปิดตัวนี้ขึ้นมาก่อน แล้วก็จากนั้นเนี่ยเราค่อยกดคลิกขวา Run Admin ตัวโปรนะครับนะการรันโปรจะประมาณนี้ นะครับ เมื่อรันแอดมินตัวโปรขึ้นมากดล็อกวางคีย์ครับ Ctrl V วางคีย์อะนะครับ ก็คือคัดลอกคีย์จากในเว็บไซต์ by Pro Thai แล้วก็ Ctrl V วาง แล้วกดล็อกอินเข้าไปนะครับ แล้วกด Inject ครับ เมื่อเรากด Inject นะครับ รอสักแป๊บหนึ่งรอจนกว่าจะขึ้น pop up คำว่า Success ขึ้นมานะ ก็การรันโปรไม่ได้ยากนี่มันจะขึ้นว่า Success นะครับ Inject นะครับ ก็ รอนะครับนี่ Success สีเขียวแล้วนะนะครับ มันบอกว่าอย่าปิดไอตัว Task Manager นะครับนะให้ทำการพับเก็บไป แล้วจากนั้นเนี่ยคุณก็ทำการเข้าเกม Rust ได้เลย การรันโปรเสร็จเรียบร้อยง่าย ๆ ไม่ยากนะครับ เป็นไอตี้ Rust ตัวเดียวเล่นโปรได้เลยนะครับ ถือว่าใช้งานง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็ตัวโปรเราราคาเริ่มต้น หนึ่งร้อย บาทนะครับ บอกเลยว่าถูกที่สุดในท้องตลาดนะครับระดับการโปรเกม Rust ระดับเนี้ยนะครับ เรามีฟังก์ชันกระสุนติดตามด้วย ยังควบคุมราคาให้อยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทได้อะนะครับ กด insert นะครับ พอเข้ามาในเกมเนี่ยนะครับตัวโปรแม่งจะติดเลยเว้ย ตัวโปรนะครับ มีการถ่ายหน้าจอแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือ full stream spoof ตรงนี้นะครับนะเนี่ยนะครับ ถ้าคุณรันโปรมาเนี่ย มันจะเปิดให้แบบ auto เลยเว้ย คุณไม่ต้องไปปิดมันนะ แต่ผมเนี่ยอัดคลิปก็จะรีวิวฟังก์ชันให้คร่าวๆรักกันนะครับทุกคน อ่ะนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลง map ก่อน นะครับ แล้วก็จะดูกันว่าตัวโปรเนี่ยมีฟังก์ชันอะไรบ้าง แล้วน่าเล่นแค่ไหนราคา หนึ่งร้อย บาท ได้ฟังก์ชันคุ้มหรือเปล่า เรามาดูกันนะ บางฟังก์ชันบอกก่อนนะครับ อาจเปิดแล้วหลุดได้นะครับ ก็ถ้าฟังก์ชันไหนไม่จำเป็นหรือว่าฟังก์ชันไหนที่เสี่ยงเกินไปอ่ะ ผมแนะนำว่าก็ไม่ต้องใช้หรอกใช้แค่โปรมองโปรล็อก แล้วก็มองไอเทมก็เพียงพอแล้ว มันมีฟังก์ชันอะไรที่เกรียนไม่มากกว่านี้นะนะครับ แต่ผมจะแนะนำให้คร่าวๆนะครับ แล้วพวกคุณก็ไปลองเล่นกันเองนะครับนะ แต่ก็ระมัดระวังแล้วกันถ้าเป็นฟังก์ชันเสี่ยงนะครับ โอเคครับผมลงมาใน map แล้วนะครับ ตัวโปรก็ติดเลยนะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าใครเล่นโปร Rust เนี่ยก็แน่นอนว่าคุณต้องมีเซิร์ฟประจำเนาะคือข้อเสียนะครับ เวลาย้ายเซิร์ฟหรืออะไรเนี่ยโปรอาจจะดับหรือหลุดได้นะ ฉะนั้นแล้วก็มีเซิร์ฟประจำสักหนึ่งเซิร์ฟแล้วก็เล่นยาวๆนะครับ ไม่ต้องรีเซิร์ฟเวอร์บ่อยนะ แจ้งให้ทราบด้วยอ่ะก็เดี๋ยวผมไป test map ยิงก่อนเลยไหมนะครับ เนี่ยครับมีอันไหนน่าเล่นบ้างเนี่ยนะครับเป็น อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตลงเป็น Training Aimbot ก่อนนะครับ พาไปดูฟังก์ชันตัวโปรก่อน ว่ามีอะไรน่าสนใจและน่าเล่นมากบ้างนะ เออ อันดับแรกครับ เมื่อคุณกด insert เปิดเมนูขึ้นมานะครับ คุณจะเจอฟังก์ชัน aimbot นะ ก็สำหรับผมนะครับ ก็เมื่อเปิด aimbot นะครับ รูปฟันเฟืองข้างๆ คุณเห็นไหม มันจะเอาไว้เซตปุ่มในการล็อกเป้านะครับนะ แล้วจะมี silent mode นะครับ silent mode เนี่ยก็คือกระสุนติดตามนั่นเองนะครับ แต่ผมจะพาไปที่ use use mode โหมดก่อนนะนะครับ คือเราจะไป ไอ้นี่เองนะครับ ไป set smooth เองล็อกเป้าหมกเนียนนะ ก็อันนี้นะครับ เปิดไว้เลย มันจะล็อกเป้าเฉพาะที่เป้าเรากำหนดนะครับนะ กดเปิดไว้อย่าปิดนะครับ ตัวนี้ฟังก์ชันดีมากนะครับ smooth นะครับ ก็เดี๋ยว test ให้ดู แล้วก็นี่เลยหน้า visual นะครับ ก็จะเป็นพวกเอ่อ นี่ครับ เอฟ โอ วี อะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถปรับแต่งได้ตามใจชอบของเราอะครับ นะครับ นี่เลย แล้วก็ crosshair ปรับแต่งได้ตามใจชอบเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว เอฟ โอ วี ผมปรับใหญ่ๆให้ดูนะ Aimbot นะครับ อย่าลืมเปิดตัวนี้ไว้นะครับนะ คือถ้าเราเปิดตัวนี้ไว้เนี่ย มันจะล็อกเป้าเฉพาะที่เป้าเราจับเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าล็อกเป้าเกรียนหรือเปล่านะครับ ปุ่มที่ผมใช้ล็อกเป้านะครับ ก็คือตรงนี้นะ ผมกำหนดเป็นปุ่ม shift นะ คุณจะกำหนดเป็นคลิกขวาค้างหรือคลิกซ้ายค้างเลยเนี่ยคลิกซ้ายค้างเลยไม่ได้ว่ะนะครับนะ ก็ เริ่มที่คลิกขวาแล้วกันนะครับ ประมาณนี้อ่ะ ดูกัน นะครับ ขออนุญาตหยิบปืนขึ้นมาก่อนเลย อันดับแรกครับ ดู ผมกดปุ่ม shift นะครับ แล้วก็มีพวก bot หรือพวกอะไรเนี่ย เข้ามาอยู่ใน เอฟ โอ วี ผมนะครับ ล็อกเป้าจะไม่มั่ว ล็อกเป้าจะโฟกัสแค่ เมาส์ที่เราเล็ง นะครับ นี่เห็นไหมเห็นปะเห็นปะนี่มีตัวอยู่ด้านหน้านะครับ มันก็ล็อกเป้าที่เรากำหนดเท่านั้นนะครับ ดูดูนะครับ เห็นไหมเห็นไหมนะครับ มีมี bot มี enemy อยู่ในนี่หลายเรานะครับ แต่ถ้าเราย้ายไปล็อกอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวอื่นก็จะไม่เข้ามานะครับ ก็บอกเลยว่าล็อกเป้าเราค่อนข้างที่จะ perfect เลยนะครับสำหรับล็อกเป้ากดปุ่มล็อกนะ ต่อไปครับไปดูฟังก์ชัน เอ่อล็อกเป้ากระสุนติดตามนะครับ เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่น่าติดจับตามองนะครับ เห็นไหม นะครับ ยิงตรงไหน กระสุนก็ติดตามไปให้ ฟังก์ชันนี้ เวลา raid บ้านคนผมไม่ค่อยแนะนำนะ แต่ถ้า raid บ้านคนผมก็ ก็ดีกว่าล็อก smooth แน่นอนเพราะมันจับยากอะแต่คุณก็พยายามทำให้เป้าตัวคุณอะอยู่ในระดับศัตรูด้วยนะนะครับ เพราะมันจะได้หมกเนียนนั่นเองนะครับนี่ เห็นปะ เห็นปะ เอฟ โอ วี คุณใหญ่ขนาดไหนอะ กระสุนติดตามก็ยิงให้ ก็แนะนำว่าถ้าคุณ raid บ้านหรืออะไรเนี่ย ก็พยายามควบคุม เอฟ โอ วี อะลงมานิดนึงนะครับ แล้วก็ใช้กระสุนติดตามก็ได้นะครับ ใช้แบบว่าเนี่ยบวกในระยะเนี่ย นะครับ บวกในระยะใกล้ๆนะครับ บวกในระยะที่แบบเฮ้ย ยิงสดว่ะ ยิงอะไรว่ะ อะไรประมาณนี้นะครับนะ แต่ถ้าเป็นแบบ smooth ก็จะเป็นล็อกแข็งๆนะเนี่ยเห็นไหม นะครับ ใครที่เล่นโปร พับจี เราก็รู้อยู่แล้วนะครับ เนี่ยก็ปรับ smooth นะครับ ก็เป็นล็อกแบบหมกเนียนอ่ะเห็นปะเป้าติดตามติดเลยนะครับ เห็นปะ ก็แล้วแต่คนจะชอบละกันจะเป็นกระสุนติดตามหรือล็อกเป้านะครับนะ ก็โปรมองครับไปดูกันเลยดีกว่านะครับ นี่ก็จะมีโปรมองเซตให้แบบ auto หมดเลยนะครับนะ แล้วก็ อ่าก็มีฟังก์ชันที่เยอะดีกว่า โอ้โห เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ นะครับ เรืองแสงอะ เรืองแสงอะแสบตาเลยดิไอเชี่ยนีออนนะ นะครับ ก็มีฟังก์ชันที่เกรียนๆเยอะแยะนะครับ ก็ นี่เลยนะครับ แล้วก็อ่ะนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกจุดๆนะว่าศัตรูอยู่ในมุมไหนนะครับนะเอาไปดูรหัสไปกันเลยดีกว่านะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นพวกมองพวกก้อนหินพวกอะไรนะครับ พวกไม้พวกอะไรนะ แล้วก็เป็นเนี่ยโซนเนี่ยจะเป็นพวกมอง item หมดเลยครับ ทุกคน เนี่ยเห็นปะมีหมดเลย นะปรับแต่งสีได้ตามใจชอบด้วยนะครับ แล้วก็ระยะการมองเห็นต้องการระยะประมาณเท่าไหร่นะครับ มอง มองอุ้ยมีหมดเลยว่ะมองสัตว์ เดือดจัด นะครับ บอกเลยว่า คือมึงเลือกเล่นได้อะเอางี้ดีกว่า มึงเลือกเล่นได้เดี๋ยวดูดินะครับ มอง airdrop มองอะไรต่างๆ ระยะปรับได้ถึงพันเมตรเลยนะโอ้โหมอง player คือเยอะแยะไปหมดมองบองมองบอสอะไรเนี่ย คืออะไรเนี่ยไอ้เหี้ย นะครับ ก็ไม่รู้อะนะครับ แต่ฟังก์ชันก็มีครบอะครับ ทุกคน ก็ไปลองดูแล้วกันนะครับ นะตึงๆเลยนะครับ แล้วมีมองรถดอก นะครับ ก็เดือดก็เดือด
I said you better watch what you
โอ้โหมันเยอะเกินว่ะทุกคน ไปลองเล่นดูแล้วกันนะครับ นะสำหรับฟังก์ชันโปรมองนะครับ นะ ก็
to the top.
อันนี้เรดาร์ไม่มีนะครับ นะ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันโหดๆแล้วกันนะครับ นะ
Girl, I like what you're doing.
ก็ เนี่ยอย่างเงี้ยฟาร์มไวเหมาะนะครับ นะลง map ลงอะไรนะครับ เนี่ยฟาร์มไวเก็บของไวอะไรว่าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก เอ่อ movement เรานะครับนะ พวก เอ่อกระโดดไม่จำกัดอะไรพวกเนี้ยนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยตกจากที่สูงเลือดไม่ลดอันเนี้ยก็เปิด ฟังก์ชันอะไรที่มันเกรียนๆอ่ะเราข้ามมันไปมั่งก็ได้นะ ไม่ต้องเปิดแบบว่าโหดตลอดเวลาเวลานะครับนะ แล้วก็
To find
Project Speed อ่ะ Full Auto นะเห็นปะ นะครับมัน auto ทุกปืนหรือเปล่าเนี่ย recoil นะครับเนี่ยเห็นปะลดแรงดีดอะไรพวกเนี้ยนะครับกู save config สักหน่อยนะครับ คือที่เก็บมาตั้งบ่อยสามารถ save config ได้นะ อันนี้ก็เป็นพวก player set เอ่อ add เพื่อนแล้วก็เอาชื่อเพื่อนมาใส่ไว้เพื่อไม่ให้มันไปล็อกเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้ละกันนะทุกคน อ่ะทุกคนก็ฟังก์ชันนี้เนี่ยก็จะเกรียนมากๆเลยนะครับ Day Hack เนี่ยนะครับนะ จากที่ไปดูมานะครับ ก็คือถ้าเวลากลางคืนอยู่ก็ปรับให้มืดได้นะ แล้วก็ไอ้ sky เนี่ยก็คือสีท้องฟ้านะครับ เราสามารถปรับแต่งสีได้ตามใจชอบอะว่ามึงอยากได้สีอะไรอะนะครับ แล้วก็ก็ อันนี้นะครับ ดาวสว่างคือหมายความว่าถ้าแบบไหนเนี่ยมีดวงดาวมีอะไรนะครับ มึงสามารถเปิดแล้วท้องฟ้าแม่งจะสว่าง แล้วก็ เอฟ โอ วี Change ก็คือยืดมือนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ซูมนี่ผมยังไม่ชัวร์นะว่ามันซูมปืนอะไร นะครับ แต่มันก็ยังปกตินะ หรือว่าเป็น sniper นะครับ ก็ เอาง่ายๆนะ แล้วก็มีรีมูฟหญ้านะครับนะ ใครที่คอมแรงๆ แล้วแบบว่าอยากเปิดภาพ full แต่อยากลบหญ้าเนี่ย มึงใช้ตัวนี้ได้เลย นะครับ ก็มีลบ คือฟังก์ชันมันเยอะนะทุกคน โอเคครับสำหรับหน้า weapon ตรงนี้นะครับนะไปดูเพิ่มเติมมาก็ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นการลดกระสุนไม่กระจายนะครับ ก็คือมึงมีลดแรงดีดแล้ว มึงก็จะบังคับกระสุนไม่กระจายได้ด้วยนะครับ ก็บอกเลยว่า โคตรจะนิ่งนะครับอุ้ย นับเดือดกูบอกเลยเดือดนะครับขอลงเล่นสักตางนะทุกคน นี่ลงได้ครับ โอเคครับมาแมปโดดร่มนะครับทุกคนต้องบอกก่อนว่า ไอโปรมองเนี่ยนะครับสีมึงสามารถปรับแต่งได้นะทุกคน ดูดินะครับคือของแน่นๆ ไปแล้วจู้ กางร่มไป แป๊บนึง สี enemy กูก็สีเขียวไอชิบหายเฮ้ย เอ้า เอ้าตกจากที่สูงเลือดไม่ลด ใช้งานได้จริง เมื่อกี้ผมกดตัดล่ม โดนไปแล้วอีกหนึ่งนัดมาดิ ตายไปหนึ่ง ผมขออนุญาตเปิดกระสุนติดตามนะทุกคน โอ้ย โอ้โห เฮ้ย โคตรแปลกไอ้เหี้ย ตอนนี้ผมลงมารีวิวให้ดูคร่าวๆบางอย่างเลยนะ ได้ยาแล้ว เดี๋ยวขอพันแผลก่อนนะครับทุกคน เรียบร้อย บอกเลยว่ามองไอเทมก็มีนะครับ เรียบร้อยมึงน็อกแล้วหนึ่ง เฮ้ย เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง อุ้ย เฮ้ย ชนวง เฮ้ย โอ้โห แม่งเอ้ ย บอกเลยว่ากระสุนติดตามโคตรตึงทุกคน แต่มันวงบีบนะ อ่ะ ก็โอเคครับคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะทุกคน ไปลองเล่นกันดู ฟังก์ชันเยอะมากมายครับ การที่จะใช้งาน aimbot ก็อยากจะแนะนำนะครับ ใช้งานอย่างระมัดระวังนะ ถ้าคุณแบบว่าเปิดล็อกเป้าอะไรที่มันโหดเกินไปเนี่ย คุณสามารถโดนแบนจากเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ แต่ตัวเกมเนี่ยตรวจไม่พบแน่นอนนะครับ ก็แนะนำว่าใช้เป็นแบบว่า aimbot แบบว่ากด smooth ดีกว่า ก็คือกดปุ่ม shift ในการล็อกแล้วก็ smooth แบบหมกเนียนดีกว่านะครับ เอฟ โอ วี ก็ปรับเล่นนิดแบบว่าเนียนๆนะครับ สายแบบฟาร์มเซิร์ฟประจำคนไทยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ โปรมองมากมาย อุดหนุนได้ที่เว็บไซต์ บายโปรไทยนะครับ ก็ใช้งานล็อกเป้าอย่างระมัดระวังนะครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย